สามสิบหกสามสิบหก
เพิ่งยี่สิบห้าเอง
อึ้งเลย
สิบแปดเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว ครับก็วันนี้นะครับต้องบอกว่ายินดีมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับกับทาง LOTUS นะครับแล้วก็มาเป็นตัวแทนของ พี เอ็น จี นะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่คิดเหมือนกันนะฮะว่าวันนี้จะเป็นเรานะครับเพราะว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็น
ตาหก
พรีเซนเตอร์หลายๆคนนะครับของทาง พี แอน จี ซึ่งน่าจะมีเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์กับสินค้ามากกว่าเรานะครับเพราะว่าเราเนี่ยในอดีตอาจจะเคยเป็นผู้ชายผมสวยมาก่อน นะครับแต่ว่าก็เป็นแค่อดีตนะครับแล้วก็เราเคย roll back มาก่อนนะครับนั่นก็อดีตเหมือนกันนะครับใครจำได้บ้าง
จำได้ จำได้จำได้ขอขอที
มีใครจำได้ไหมครับว่าเราเคยไปหมุนมืออยู่ ถ้าจำได้แล้วตอนนั้นตอนสมัยหนุ่มๆนะครับตอนนี้ผ่านมาหลายปีแล้วลืมแล้ว แต่ต้องบอกว่าทุกครั้งนะครับที่เดี๋ยวมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะก่อนที่จะร้องเพลงสุดท้ายนะครับ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องตลกของแม่ผมเองนะครับ
อ้าวอ้าว
ไม่ได้มาคุณแม่นะ ทุกวันนะฮะที่ที่เดินทางจากขอนแก่นไป ไม่ใช่สิจากบ้านไปขอนแก่นนะครับเราก็จะต้องผ่าน LOTUS นะครับ คุณแม่จะต้องแวะ LOTUS ทุกวัน นะครับแล้วก็แวะไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง ผมก็ถามว่าทำไมล่ะทำไมต้องต้องแวะนานขนาดนั้นนะครับเขาบอกว่าก็ของมันเยอะ ก็ต้องเดินเลือกหน่อยนะครับ คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าว่าจริงๆแล้วความหมายว่าของมันเยอะเนี่ยหมายความว่า เดินเพื่อ ออกกำลังกายหรือว่าเดินเพื่อช้อปปิ้งนะครับ หม่าม้าตอบได้ไหม
มามาพูดอะไรเหรอทั้งสองอย่าง
ไม่ช่วยเลย ใครก็ได้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าความหมายมันก็คือง่ายๆนะครับคือคุณแม่เขาเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับก็ LOTUS นะครับการที่เราจะเข้าไปอยู่ในห้างได้มากกว่าสองชั่วโมงเนี่ยมันหมายความว่าเราต้องเข้าไปซื้อของใช่ไหม เข้าไปซื้อของเข้าไปซื้อสินค้ามากมายนะครับพอกลับเข้ามาในรถเนี่ยก็จะต้องเข็นรถมา ทีละ สามสี่ คันนะครับแล้วก็ให้คนที่อยู่ข้างๆเขาช่วยนะครับเหตุผลเพราะว่าสินค้าที่นี่มีให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็มีคุณภาพนะครับแล้วก็ราคาถูกสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นก็นะถ้าคิดถึงสินค้าราคาถูกนะครับสินค้ามีคุณภาพก็ที่ไหน ถูกต้องอ่ะร้องเพลงสุดท้ายแล้วกัน เพลงนี้รออยู่ใช่ไหม